ถอยหลังเลยนะครับ เอาหรือยังเอาหรือยัง โคตรมันฮะกิจกรรมนี้ฮะบอกเลยฮะเดี๋ยวเห็นนะฮะ สุดยอดฮะ วางแผนกันให้ดีนะฮะ เดี๋ยวฮะใจเย็นฮะราดน้ำลงไปเลยนะฮะ เอาละฮะทีเด็ดตรงนี้ฮะ ก็สุดยอดฮะ ต้องถูกใจจริงๆฮะ นี่มารอตั้งแต่เย็นนะฮะเพื่อที่จะแข่งนะฮะ อ่ะเริ่มหรือยังพร้อมหรือยังฮะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วนะครับเราเอ็นเหยียบซ้ายหน่อยฮะเดี๋ยวนับถอยหลังให้นะฮะห้า สี่ สามสองหนึ่งเริ่ม อ่ามาแล้วนะฮะพูดเร็วฮะ เฮ้ยมี step ที่แปดนะฮะนะกินไปด้วยดื่มน้ำไปด้วยนะฮะนะดูเป็นจริงเป็นจังน่าดูฮะ แล้วก็ โอ้ถือว่าเร็วฮะเร็วฮะตอนดีฮะโหแน่นอนจริงๆนะฮะ เอาฮะถ่ายทุกกล้องถ่ายทุกมุมนะฮะ นะฮะสุดยอดแล้วฮะทุกวันนี้โลกเริ่มร้อนฮะเงินสามพันทำให้คนเสี่ยงชีวิตได้ขนาดนี้นะฮะแล้วก็เต็มที่นะพี่ต้องสู้นะฮะนะตอนนี้เวลาผ่านไปสามสิบวินาทีนะฮะแต่กินเข้าไปนะฮะครึ่งชามแล้วนะฮะสุดยอดฮะถือว่าเร็วทีเดียวฮะ เร็วฮะโอ้โหนี่อยู่ไกลไปหน่อยฮะเร็วฮะเร็วฮะ นะกิจกรรมนี้ไปนะมีของตะแรกนะครับกระดองปูนะฮะต้องกินให้หมดด้วยนะครับนะฮะอยู่ในนั้นด้วยนะครับ นะฮะเร็วฮะถือว่าเร็วฮะถือว่าเป็น professional พอสมควรเลยฮะ เร็วฮะน่ากลัวครับเนี่ยทีนี้นี่เพิ่งผ่านไปหนึ่งนาทีนะฮะหนึ่งนาทีเองนะฮะกินไม่ได้ขนาดนี้แล้วนะครับ สุดยอดฮะนะกินเร็วขนาดนี้ต้องระวังอ้วกด้วยนะฮะมีหลายทีมอ้วกแล้วนะฮะนะแต่ที่อ้วกออกมาต้องกินกลับไปให้หมดด้วยนะครับนะต้องระวังตรงนี้นะฮะไม่ต้องระวังอ้วกฮะระวังตอนกินกลับไปนั่นแหละฮะ นะต้องเร็วกว่านี้ฮะเร็วกว่านี้ฮะ นี่จะเป็นเขาเรียกว่าสุดยอดเวลาของแชมป์เลยหรือเปล่านะฮะ นะแชมป์ของเราเราฮะสามนาทีสี่สิบวิฮะคือเวลาที่ดีที่สุดนะครับนะเฮ้ย นะฮะเป็นของอุทานแบบหยาบๆฮะเร็วฮะที่ถือว่าเร็วฮะดีไม่ดีฮะเป็นแชมป์เวลาที่ดีที่สุดด้วยนะครับ ตอนนี้หนึ่งนาทีสามสิบวินาทีแล้วนะฮะโอ้สุดยอดครับสุดยอดฮะเร็วจริงฮะ เร็วฮะเร็วมากฮะ หมดไหมครับน้องเอฟใกล้หมดนะครับ ใกล้หมดนะฮะ ใกล้แล้วใช่ไหมฮะเลยครึ่งทางไปแล้วฮะ เลยครึ่งทางไปแล้วนะฮะโอ้โหสุดยอดฮะ แน่นอนจริงๆนะฮะนัดถ่ายรูปไปนะฮะนี่ฮะจะเป็นภาพสุดท้ายในชีวิตของพวกเขาแล้วนะฮะ จัดเต็มฮะบอกเลยฮะถ่ายไว้ เฮ้ยเก่งจริงๆขอยอมรับนะฮะทีมนี้ถือว่าเก่งมากนะครับสองนาทีนี่กินถือว่าหมดนะฮะถือว่าเร็วจริงๆฮะเร็วมากๆฮะ หมดแล้วนะฮะเฮ้ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย เดี๋ยวยังไงฮะเดี๋ยวขอเวลาทั้งหมดแล้วนะฮะยื่นมือขึ้นเลยนะฮะสามคนนะฮะพร้อมกันเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะโหนี่ถือว่าอดข้าวอดน้ำมาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะฮะมาถึงขนาดนี้นะฮะ สุดยอดฮะโอ้โห เก่งจริงๆเก่งนะฮะเก่งจริงฮะ นะฮะหนวดหนวดนี่กับเส้นนี่แยกกันไม่ออกแล้วนะฮะกินกันด้วยความเร็วขนาดนี้ฮะถือว่า สุดยอดฮะต้องยอมรับจริงๆฮะสองนาทีสี่สิบวินาทีฮะสำหรับทีมนี้ฮะเร็วฮะ ยัดอยู่ฮะยังยัดอยู่ฮะ นะฮะเดี๋ยวที่เสื้อลายสก๊อตเนี่ยที่หันหลังให้ผมอยู่นะฮะตอนแรกมันเสื้อไม่รัดขนาดนี้นะฮะนะฮะเดี๋ยวตอนจบนะฮะกระดุมยิงใส่คนใส่แว่นเลยนะฮะนะเข้าตาเลยนะฮะ เป็นไงฮะมีการอยู่กินน้ำคือยังไงฮะคือยังไงฮะ หมดชิวๆหมดนะหมดนะโอ้โห สามนาทีครับเป็นแชมป์ที่สุดของร้านบะหมี่จอมพลังฮะนี่คนนี้นะดูเวลาได้นะครับสามนาทีฮะเดี๋ยวกล้องมาถ่ายเวลาให้ดูหน่อยครับกล้องมาถ่ายเวลาดูหน่อยฮะ นี่ฮะถือว่าเป็นสุดยอดแชมป์เวลาของร้านบะหมี่จอมพลังนะขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับผม โอเค นะอย่างแรกครับได้รางวัล